สวัสดีครับ ฟุตบอลไทยลีก1นะครับ นัดที่ 26/30 ก็ไม่น่าจะมีอะไรผิดพลาดหรอกขณะที่รายงานนี่ก็ ลำพูนโดน ทีมเยือนขอนแก่นยูไนเต็ดนำอยู่0-3 แปลกๆแอดเดาว่า ลำพูนนั่นน่าจะมีชัยกับขอนแก่นที่ไหนได้ ขอนแก่น นำแล้ว3-0 ก็เป็นไปตามนั้นก่อน ก็หากมีสกอร์อะไรเพิ่มเติมเดี๋ยวค่อยแก้วันพรุ่งนี้ แต่ว่าขอไม่น่าพลาดหรอกครับบอลระดับนี้ก็ ยังไงก็จั่วมาทางขอนแก่นได้อะไรประมาณนี้ เลยลงไว้ว่าขอนแก่นขึ้นมาอยู่ในลำดับที่10แล้วทีเนี้ย มารายงานกันก่อนนะครับต่อจากคู่ เมื่อวานนี้ครับคู่เมื่อวานนี้ก็ ทั้งหมด4คู่จบไปเรียบร้อยแล้ว มา 5:30 นะครับ กวางซงมหาภัยต้อนรับการมาเยือนของราชบุรีนะครับ ก็เป็นเจ้าบ้านนะครับกวางซงเอาชนะราชบุรีไปได้1-0เริ่มไม่ร้อนแรงแล้วราชบุรีแพ้ติดๆกันละ ก็ทำให้ FC ท่านหนึ่งที่อยู่เชียงราย น่าจะได้เอารถไปล้างขัดเอี่ยมอีกแล้วมั้งนี่ ขัดเคลือบแก้วได้แล้วแหละเพราะว่า นัดที่แล้ว <laughs> ชนะที่แพทสเตเดียมแล้วก็กลับมาเก็บ3แต้มได้โอ้โหได้ล้างแบบขัดเงา เอี่ยมเลยแน่ๆก็ทำให้เชียงรายยูไนเต็ดนะครับ จากนี้หนีโซนสีแดงมาเรียบร้อยแล้ว ชนะ2นัดรวดเลย อยู่ลำดับที่7นะครับแข่ง26ชนะ8เสมอ8แพ้10มีอยู่32คะแนนนะครับ ตามหลังราชบุรีทีมคู่แข่งผู้ที่มาเยือนอยู่3แต้มนั่นแหละฮะ ก็สถิติ5นัดหลังนี่ก็ชนะ2นัดติดแล้วแพ้ไป3ก็นี่เอานับเฉพาะ5นัดล่าสุดนะครับ สถิติ ก็ราชบุรีและผู้มาเยือนก็ยังอยู่ลำดับที่6อยู่เชียงรายอยู่ลำดับที่7ก็ราชบุรีเนี่ยแข่ง26ชนะ10เสมอ5แพ้11นะครับ ตุนไปเยอะ มีอยู่35คะแนนนะครับตามหลังเมืองทองอยู่5แต้มนะครับสถิติ5นัดหลังไม่ปังแล้วครับชนะ1แพ้ซะ4แล้วไม่ปังแล้วไม่เหมือนตอนมกรากุมภามีนามาชนะรวดเลย นะต้องแย่งพื้นที่กันอยู่นะครับลำดับที่6และลำดับที่7คู่ต่อไปครับ คู่ต่อไปเนี่ยตราดนะครับ แย่งพื้นที่ บวยไม่บวยว่าบวยลองบวยว่างั้นเถอะตราดพบกับ โปลิศเทโรนะครับผลปรากฏว่าตราดเอาชนะไป4-2ถีบเทโรลงไปจมบวยแทนนะครับ ทำให้ตราดมีอยู่25คะแนนนะครับตามหลังชลบุรีและประจวบที่จะฟาดแข้งวันพรุ่งนี้อยู่1แต้มนะครับประจวบนะครับจะฟาดแข้งวันพรุ่งนี้ ส่วนชลบุรีแพ้ไปเรียบร้อยแล้วเมื่อวานนี้ <coughs> ก็ทำให้ตราดแข่ง 26 ชนะ 6 เสมอ 7 แพ้ 13 นะครับ มีอยู่ 25 แต้มนะครับ สถิติ 5 นัดหลังเนี่ยก็ชนะ 2 แพ้ 2 เสมอ 1 นะครับ อยู่ลำดับที่ 15 ลองบวยอยู่ ส่วนทีมบวยก็จะเป็นโปลิศเทโรนะผู้ แพ้ ในแมตช์นี้ ก็จมบวยไป แข่ง 26 ชนะ 6 เสมอ 6 แพ้ 14 มีอยู่ 24 คะแนนนะครับ ก็สถิติ 5 นัดหลังก็ทรงๆนะครับ ชนะ 1 เสมอ 1 แพ้ 3 นะครับ ตามหลังตราดอยู่ 1 แต้มนะครับ ยังต้องดิ้นรนต่อไปนะครับในอาทิตย์หน้าเหลืออยู่ 4 นัดนะครับ จะทำอะไรต้องรีบทำละทีเนี้ย ลำพูนนะครับณขณะรายงานเนี้ยตามหลังขอนแก่นอยู่0-3 ถ้าจบอยู่ทรงนี้นะครับ ก็ลำดับก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงหรอกก็ยังอยู่ที่ 9 อยู่ แข่ง 26 ชนะ 8 เสมอ 7 แพ้ 11 นะครับ มีอยู่ 31 แต้มก็ตามหลังนครปฐมกับเชียงรายอยู่ 1 แต้มนะครับ สถิติ 5 นัดหลังถ้านับนัดนี้ด้วยก็จะแพ้ซะ3เสมอ 2กามาทันยังทำทีมไม่ชนะนะครับ 5-6 แมตช์หลังเนี่ย แพ้แล้วแพ้อีกอยู่ ฮะ ขอนแก่นนะครับ ก็ยังอยู่ที่ 10 นะฮะลำดับจะไม่เปลี่ยนนะครับลำดับจะไม่เปลี่ยนถึงแม้ว่าจะพลิกออกมาเสมอกันหรือว่าลำพูนชนะ นี่ ลำดับจะไม่เปลี่ยนของขอนแก่นนะครับ ส่วนลำพูนจะเปลี่ยนหรือยังเดี๋ยวว่ากันอีกที ถ้าหากว่ามาพลิกล็อกชนะโอ้ยากครับยากยาก โดนนำขนาดนี้ละ ขอนแก่นอยู่ที่ 10 นะครับ แข่ง 26 ชนะ 7 เสมอ 10 แพ้ 9 นะครับ มีอยู่ 31 แต้มแล้วแหละ ก็ตามหลังลำพูนครับด้วยลูกแรกได้เสียนะครับด้วยลูกได้เสีย 5 ลูกนะครับ ลำพูนติดลบ4ผลต่างติดลบ4แล้วก็ขอนแก่นติดลบ9นะต่างกัน 5 ลูก สถิติดีครับขอนแก่นเนี่ยชนะ 5 นัดเนี่ยชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 1 นะครับแม่ยอดเยี่ยมครับ แพ้ก็ไปแพ้เมืองทองนะถ้าจำไม่ผิดนะ แพ้เมืองทองในบ้านนะ ก็ทำให้ ขอนแก่นอยู่ลำดับที่ 10 นะครับตอนนี้ส่วนวันพรุ่งนี้นะวันพรุ่งนี้นี่มีคู่เดียวนะครับ 6 โมงเย็นก็ บางกอกยูไนเต็ดทรูแบงคอกนะครับต้อนรับการมาเยือนของประจวบของโค้ชเตี้ยนะครับ แอดก็เชียร์โค้ชเตี้ยแล้วจะได้หนีตกชั้นหน่อย ถ้าชนะแบบนี้นะครับ ประจวบโอ้โหวิ่งขึ้นเลยนะครับ เป็น 29เนี่ยแค่ ติดกับ อุทัยธานีเลยครับโอ้ดันอุทัยธานีหล่นลงมาเลย ดันอุทัยธานีกับสุโขทัยลงมาเลยนะถ้าหากชนะวันพรุ่งนี้นะครับ ไปติดอยู่ขอนแก่นเลยฮะโอ้โหได้แบบมั่นใจอย่าง ไม่มีอะไรอีกแล้วอะไรประมาณนี้หากชนะนะ วันพรุ่งนี้แต่ถ้าหากแพ้ก็อันดับไม่น่าเปลี่ยนครับไม่เปลี่ยน แต่ว่า จำนวนนัดมันก็เพิ่มขึ้นอยู่แล้ว ส่วนแบงคอกหากชนะวันพรุ่งนี้ ก็จะตามหลังบุรีรัมย์อยู่3แต้มเช่นเดิมนะหากชนะวันพรุ่งนี้แต่ว่าหากแพ้ก็จบละ ก็บุรีรัมย์ของจอร์จิโยนี่ก็ จำเอาได้เลยไม่ต้องรอใครแล้วเข้าวินได้เลยนะครับ ดังนั้น ผลสรุปตารางดังนี้นะครับบุรีรัมย์มีอยู่59แต้มนะครับแข่ง26ชนะ17เสมอ8แพ้1นะครับ ตามด้วยบางกอกยูไนเต็ดแบงคอกยูไนเต็ดทรูแบงคอกนี่แหละ แข่ง25ชนะ15เสมอ8แพ้2มี53แต้มนะครับหากชนะวันพรุ่งนี้ ก็จะเป็น56นะหากเสมอเป็น54ก็ลำดับไม่น่าจะเปลี่ยนแปลงอยู่แล้วแหละ อันดับที่3การท่าเรือนะครับมี49แต้มนะครับแข่ง26ชนะ14เสมอ7แพ้5นะครับ อยู่ลำดับที่3นะตามมาห่างๆนะครับก็ประมาทไม่ได้นะครับนี่ BG 42แต้มโอ้ BG เดี๋ยว ไปโฟกัสฤดูกาลหน้าได้แล้วแหละเพราะว่าไม่น่ามีอะไรฤดูกาลนี้จบอยู่ที่ top 4จะโฟกัสไป ACL ถ้วยเอเชียแชมเปี้ยนลีกเดี๋ยวว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับเดี๋ยวแอดจะมาสรุปว่าใครจะได้ไป ถ้วยไหนลำดับที่เท่าไหร่แต่ว่าน่าจะดีขึ้นนะครับทรงดีขึ้นนะครับแอดเห็นข่าวอยู่ ว่าจะได้ไปกี่ทีมกี่ทีมอะไรประมาณนี้ ส่วนท้ายตารางก็ยังเป็นฉลามชลนะครับ ที่แพ้นครปฐม 1-0 เมื่อวานนี้ใช่ไหมฮะ ก็ทำให้ แต้มไม่เพิ่มไม่อะไรเลยอะไรประมาณนี้ ก็ยังอยู่ที่เดิม โซนตกชั้นนะ เรียบร้อย มี26แต้มแข่ง26ชนะ6เสมอ8แพ้12นะครับ26แต้ม แล้วก็ตามด้วยตราดเนี่ยที่วันนี้ถล่มโปลิศเทโร ไป4-2ขยับขึ้นมาเป็นรองบวยแล้วก็บวยก็จะเป็นโปลิศเทโรแต่ว่าทั้ง3ทีมเนี่ย ยังไม่การันตีว่าใครจะตกหรือไม่ตกนะครับเพราะว่าเกิด4นัดเนี่ยเก็บได้ทีมละ4 3 5 6แต้มนี้ก็มาลุ้นกันอีกทีเรานู่นละเป็นลุ้นถึงอุทัยธานีนู่นนะฮะถ้าสมมุติว่า ในทรงนี้ถ้าคะแนนอยู่ในทรงนี้เนี่ยอุทัยธานีแล้วก็ลำพูนวอริเออร์นครปฐมเชียงรายยังไม่ปลอดภัยนะครับนี่ ไล่มาเลยครับตั้งแต่ราชบุรีลงมาเลยเนี่ยยังไม่ปลอดภัยนะครับนี่จนกว่าจะเหลือ2นัดสุดท้าย คะแนนมันเป็นอย่างเงี้ยครับงงๆมากเลยแล้วก็จริงๆแล้วถ้าเพิ่มทีมได้สัก20ทีมจะสวยมากจะสวยงามมาก แต่ว่าเพิ่มทีมก็งบประมาณการแข่งขันอะไรประมาณนี้หรือเปล่าไม่แน่ใจครับนายกสมาคมคนใหม่จะว่ายังไงเดี๋ยวว่ากันอีกที ก็ดูทรงแล้วไม่มีข่าวนี้เลยครับไม่มีข่าวว่าจะเพิ่มทีมหรือไม่อะไรเลยก็ยังเป็น16ทีมเหมือนเดิมนะครับผม สำหรับคลิปนี้ ผลการแข่งขันทั้งหมดนะครับจะอยู่ท้ายคลิปนะครับ cover ด้วยดนตรี1นาทีนะครับ สำหรับวันนี้ก็เอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ